ถอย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 ยาวไปยาวไป ยาวไปเลย ยาวไป
ชนอีกแล้ว สงสัยต้องเลิกบูชาแม่ย่านางซะมั้งเนี่ย วันๆเอาแต่กินอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยจริงๆโอ้ยชนอีกแล้วเนี่ยเป็นอะไรมากไหมเนี่ยโอ้โห
เอ้ารถเป็นอะไรเหรอคะชนอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับโคตรเซ็งเลยครับมีแม่ย่านางไว้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยวันๆนี่เอาแต่กินอย่างเดียวเลย
ทำไมไม่ติดกล้องถอยหลังเพิ่มล่ะคะทั้งๆที่รถมีจออยู่แล้ว
มันหลอกขายกล้องอีกแล้วสินะ ราคาต้องแพงมากแน่ๆเลย ไม่เอาหรอกเจ๊ผมว่ายังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่
ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ราคาพร้อมติดตั้งเลยอยู่ที่ 1,390 บาท พร้อมรับประกัน 1 ปีเลยค่ะ
เชี่ยถูกเกินคาด แถมมีประกันอีกเอาสักหน่อยแล้วกันวะ งั้นจัดไปเลยสิครับเจ๊ติดตั้งงานไหมครับ
ไม่นานค่ะลูกค้ารอรับได้เลย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊สงสัยผมต้องเลิกบูชาแม่ย่านางสักทีเนี่ยจะได้เลิกถอยหลังชน อ๋อเจ๊แล้วถ้าติดจอพร้อมกล้องถอยหลังแล้วครับราคาเท่าไหร่ครับผมมีรถอีกหลายคันเลยครับที่ยังไม่ติดกล้องถอย
ราคาก็เริ่มต้นที่ 3,900 บาท พร้อมติดตั้งเลยค่ะ
โหราคาดีมากเลยเจ๊รู้งี้ผมติดไปตั้งนานแล้ว
อีกหน่อยไม่ต้องมีฉันแล้วสินะ เพราะที่ร้านพีวันเขามีครบทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเครื่องเสียงลำโพง จอ Android รีโมทกันขโมย กล้องบันทึกหน้าหลังเขาก็มีทุกอย่างแล้วจริงๆ ส่วนแม่ย่านางอย่างฉันน่ะก็คงจะต้องเกษียณแล้วสินะ ก่อนจะจากกันไป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกันด้วย เพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆ จากอีฉันสำหรับวันนี้ อีฉันก็ต้องขอตัวลาไปเกิดใหม่ก่อนละกันไปแหละ